ในคลิปนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆไปทำไข่เจียวที่ใช้ไข่เค็มไชยากันค่ะ เพื่อนๆเคยทำกันทานบ้างหรือยังเอ่ย แต่ก่อนอื่นซาร่าขอไปแพ็คขนมเตรียมออเดอร์ให้กับลูกค้าสักครู่หนึ่งค่ะไม่นานจ้ะ ไปช่วยซาร่าแพ็คกันแป๊บเดียวค่ะทุกคน เหล่านี้ก็จะเป็นหน้าตาของขนมปังกรอบหน้าแน่นที่ซาร่าทำส่งบริการให้กับตัวแทนจำหน่ายและร้านค้าอยู่นะคะ เตรียมส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคนจำวิธีล้างไข่เค็มมาทอดและต้มที่ซาร่าบอกในคลิปก่อนหน้านี้กันได้หรือเปล่าคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านี้เลยค่ะ ซาร่าจะใช้ไข่ไก่3ฟอง และไข่เค็ม2ฟองค่ะ จากนั้นเราก็จะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาว เราตีไข่เขาให้ขึ้นฟูค่ะ ใส่พริกไทยป่นและซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ใส่เพียงแค่2อย่างค่ะ ปรุงรสเพียงแค่2อย่าง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะซีอิ๊วขาว เพราะว่าไข่เค็มเขามีความเค็มอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็เจียวเหมือนกับที่เราเจียวไข่ตามปกติเลย แต่ว่ารสสัมผัสของเขาจะมีหนึบๆนะคะ ทานแล้วจะหนึบๆในส่วนของไข่แดงของไข่เค็มไชยาค่ะ ซาร่าเป็นคนที่คลั่งไคล้การทานไข่เค็มไชยามากๆเลย เวลากลับบ้านทุกครั้งจะต้องจัดหามาไว้ทานค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว ซึ่งหลานๆที่บ้านก็ชอบกันทุกคน ชอบไข่ดาวมากๆเลย แล้วก็ไข่จะเยิ้มนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆนี่คืออร่อยมากๆเลย ถ้าเรารู้เทคนิคในการในระยะของการนำไข่มาดาวมาเจียวหรือมาต้มเนี่ย ไข่เขาก็จะมีรสชาติที่ดีค่ะ ไม่เค็มนะคะทุกคน ซาร่านี่ยอมไม่ได้เลย ใครมาบอกว่าไข่เค็มไชยาเค็มปีไม่เห็นอร่อยเลยนะคะ เราจะต้องเข้าใจหลักการของการนำมาใช้ด้วยว่าระยะเวลาของเขาเหมาะกับการนำไปทำเมนูอะไรนะคะทุกคน และในคลิปนี้ซาร่าก็จะทานไข่เจียวที่ใช้ไข่เค็มกับน้ำพริกระกำของคุณแม่และแกงผักภูมินะคะ แกงเลียงผักภูมิค่ะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะทุกคน ไปทานข้าวกันค่ะทุกคน